สวัสดีครับ เช้าวันนี้ครับเราเพิ่งตื่นขึ้นมาครับ นะครับ เราจะแต่งตัวนะครับ ไปดูข้าวที่ทุ่งนากันนะครับ ที่ไร่นานะครับ บ่ได้ไปโดนนะครับ นะครับ เราสิไปเบิ่งครับว่าข้าวมันเป็นจั่งใดล่ะครับ มันเป็นแนวอื่นไปนะครับ สิได้ไปเบิ่งนะครับ นะครับ ไปพ้อกันอยู่ทุ่งนานะครับ
ครับเราก็มาถึงทุ่งนากันแล้วนะครับ ครับ เบิ่งนะครับบรรยากาศอยู่ทุ่งนานะครับ เขาพ่อได้เกี่ยวนะครับ เขาพ่อได้เกี่ยว ครับมาประธานรถเกี่ยวรถเกี่ยวนี่เนาะ ลมบักแห้งครับพี่น้อง ลมแห้งครับครับ กลับกล้องตัวนี้หั่นคือกลับบ่ได้ กลับบ่ได้ซ้ำ เอ้า กลับบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง นี่ครับ ข้าวยังมีน้ำอยู่นะครับ บ่รู้ว่ารถเกี่ยวเขาสิลงให้บ่บุ คันจ้างคนเกี่ยวก็ราคาแพงครับ ถ้าจ้างรถเกี่ยวนี่ก็ไร่ประมาณไร่หนึ่งไร่ละเจ็ดร้อยนั่นล่ะครับ งานนี้ก็ โอ้ ข้าวนะครับ ก็สิพอได้ดอกเนาะ รวงใหญ่อยู่ครับ งานนี้บ่มีน้ำครับผม ข้างข้างครับเป็นที่วัด วัดธงนะครับ ข้างข้างนี่ครับเป็นที่เป็นป่านะครับ ที่วัดธงนะครับ นี่ครับเป็นวัดนะครับ นาผมอยู่กลางนะครับ อยู่กลางวัด <laughs> ฝั่งพี้ก็วัดครับ ฝั่งไอ้ฝั่งตรงข้ามก็เป็นวัดครับ เป็นที่วัดนะครับ นาผมนี่ครับ ยาวฮอดพู้นล่ะครับ นี่ครับ วิถีครับชีวิตของลูกชาวนาครับก็จั่งซี้ล่ะครับ บ่ไปนาจักสิไปไสครับผม นะครับเสียงลมนะครับ เกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ก็สิ มาเบิ่งปลาขอนนะครับว่า มันสิมีบ่นะครับ วันนี้ก็สิมาหาปลาขอนนะครับเด้อ ในคลิปต่อไปก็สิมาถ่ายทำให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ อากาศดีครับว่าสิมาเฮ็ด เถียงนา จักหลังนะครับมานอน มานอนเล่นนะครับ อยู่บรรยากาศ อากาศดีดีครับหน้าหนาวนี่ครับ ยามมื้อคืนก็เป็นตาเอาเต็นท์มานอนนี่ล่ะครับเต็นท์มากาง อากาศแบบนี้นะครับ นะครับ เป็นตากางเต็นท์นอนก่อนนะครับ อันดับแรกครับเราต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับ ไฟใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับไว้ถ้าส่องสว่างยามมื้อคืน นะครับแล้วก็เต็นท์หนึ่งหลังครับ แล้วก็ น่าจะเป็นนะครับพวก เตาปิ้งย่างครับหรือสิมาเฮ็ดเอานะครับ ไว้ถ้า เฮ็ดกับข้าวกินนะครับ กับข้าวนี่เราต้องเตรียมมานำนะครับพวก อาหารที่เราสิเฮ็ดนะครับสิเฮ็ดหยังกินเราต้องเตรียมมานำ นี่แหละครับ ชีวิตของ คนอีสานครับเป็นลูกชาวไร่ชาวนาครับ ก็อยู่กันแบบนี้ครับตก ปีมานะครับก็เฮ็ดนาครับเฮ็ดข้าวครับ ผู้อยู่กรุงเทพก็กลับมาบ้านครับมาเฮ็ดข้าวเฮ็ดข้าวแล้วก็ กลับคืนไปหากินอยู่กรุงเทพคือเก่าก็มีนะครับ นะครับ อากาศดีมากมากเลยครับผม ส่วนหม้องนี้ครับเป็นนาที่ จกนะครับรอรถมาจกลงฟรีครับเพราะว่าแต่กี้มันสิสูงครับ มันเฮ็ดนาเฮ็ดข้าวนี่ครับบ่ได้กินข้าวครับบ่มีผลผลิตนะครับ พอเราจกลงแล้วมันก็สิอยู่อยู่น้ำแบบนี้นะครับน้ำมาก็เก็บน้ำอยู่ นะครับ แล้วก็ แล้วก็หญ้านี่ก็หลายครับ ก็สิให้ แต่บ่รู้ว่าสิแก้วิธีจั่งใดครับ บ่อยากฉีดยานะครับ หญ้าสิมานำปุ๋ยก็บ่รู้นะครับ หญ้าหลายคักครับ หลายแรง จั่งใดก็ฝากติดตามช่อง YouTube นะครับ อานนท์พาเที่ยวนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนำแหน่เด้อครับ